ยังมีคนสอบถามมานะคะในเรื่องของบทสวดมนต์นะคะ ซึ่งหน่อยจะมีไฟล์นะคะ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะสำหรับใครที่ อ่า อยากเอาไปปริ้นก็ได้ หรือว่าอยากจะเอาไว้ใน อ่า โทรศัพท์ iPad เอาไว้เปิดตอนที่สวดมนต์หรือว่าเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะคะ มีคนถามมาว่า อ่า ส่วน อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นบทประมาณไหน จะเป็นอัญเชิญ อัญเชิญเทวดาเลยค่ะ ตั้งแต่บทตั้งแต่ที่แรกเลยนะคะ แล้วก็คำบูชาพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็พวกไตรสรณคมต่างๆ อาราธนาศีลนะคะ บทมีบทขอขมาด้วยนะคะ ขอขมากรรมนะคะ แล้วก็พาหุงชินบัญชร อิติปิโสนะคะ อ่า บทสวดยอดพระกันไตรปิฎก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็จะมีเสริมในเรื่องของพระคาถาเงินล้านนะคะ หรือว่า อ่า บทของหลวงปู่ดูนะคะ เอ่อ หลวงปู่ทวดนะคะ อ่า อะไรนะ อยู่ดีๆหน่อยก็ลืม อ่า คาถามหาจักรพรรดิ <laughs> มีคนถามว่าส่วนใหญ่ในสวดอะไรเนี่ยจะสวดอิติปิโสนะคะ อิติปิโสร้อยแปดทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันพระหรือว่าเก้าวันต่อกันแล้วแต่เทศกาลต่างๆ แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องเน้นปริมาณนะคะ แต่ว่าให้เน้นความสม่ำเสมอแล้วก็ความตั้งใจ เรามีจิตใจอยากที่จะสวด มีอยากมีจิตใจที่จะตั้งใจอยากที่จะทำสิ่งดีๆเนี่ยไม่ต้องเน้นที่ปริมาณนะคะ ไม่ต้องมาแข่งกันว่าคนนี้สวดได้ร้อยแปดสวดได้เก้าสิบสวดได้ เท่าไหร่เท่าไหร่ เอาเป็นว่านะคะ อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละบุคคล ขอแค่แต่ละคนมีความคิดอยากที่จะทำ เริ่มอยากที่จะทำ คิดอยากที่จะทำสิ่งดีๆ แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้บทสวดก็ยังทักมาขอได้เรื่อยๆนะคะ เข้ามาในบ้านเขียวนะคะ แอดกุญญาดา Tarot นะคะ ทาโร่นี่แหละ T A R O T นะคะ ตามข้อมูลข้างล่าง แล้วก็สอบถามกันมาบอกว่าขอไฟล์บทสวดมนต์ แล้วก็แจ้งอีเมลไว้เลยนะคะ หน่อยจะส่งให้ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้วันพระนะคะ หน่อยก็จะมา อ่ะ เปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะ หน่อยเอาดอกไม้ขึ้นหิ้งอะไรแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว วันนี้หน่อยขอสามใบให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยจะใช้ไพ่โชคดีมีสุข ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขนะคะ มี อ่า สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ อ่า หมดไปนะคะ ขอสามใบให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เอาแบบเบาๆตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ วันพระ <laughs> ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของทุกคนรวมทั้งตัวหน่อยด้วยนะคะ ขอสามใบ เหมือนคนกำลังไปตรวจครรภ์นะคะ แล้วก็คนกำลังพูดถึงกล่าวขวัญถึง แล้วก็การประสบความสำเร็จ อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังเหมือนกับอยากจะพิสูจน์นะคะ ทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะพิสูจน์ตัวเอง อยากที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ที่ตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการ อ่า ตรวจสอบในการที่จะเตรียมตัวนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภารกิจที่ได้รับมอบหมาย หรือว่าโปรเจกต์งานใหม่ที่คุณกำลังที่จะคลอด หรือว่าบางคนกำลังที่อยากที่จะมีบุตรมีลูกนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ ส่วนใครที่กำลังคิดวางแผนอยากที่จะทำอะไรนั้น หน่อยมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการที่คุณกำลังต้องได้พิสูจน์ฝีมือนะคะ แล้วก็มันจะมีคนที่คอยจับจ้องมองดูความสำเร็จของคุณอยู่ มองดูว่าคุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่คุณจงจำเอาไว้เลยว่าค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติก็ดี การทำงานก็ดี ชีวิตจริงก็ดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันมีคนที่เรียกว่าสองประเภท ก็คือสนับสนุนและก็ อ่า คอยนะคะ จับตามองอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ จงโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองและมุ่งไปข้างหน้านะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ เพราะหน่อยเชื่อว่า อ่า คุณจะสามารถทำสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ น้อมรับสิ่งดีๆค่ะ